สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ย นำขบวนครับ มาแห่งานนาคเสือครับมาแห่งานวัดนาคงานบวชนาคเสือครับ ดูสิครับ คนก็มาร่วม พอประมาณครับไม่เยอะครับ ปกติจะเยอะกว่านี้ครับ ปกติ ถ้าเป็นเดือนสี่เดือนหกเออเดือนหก บ้านตะกลางคนจะเยอะกว่านี้ครับบนเดือนหก ของบ้านตะกลาง คนประจำหมู่บ้านเขาครับ จะเยอะกว่านี้ครับ อันนี้เป็นก็ไหนๆก็มาถึงวัดแล้วครับ ก็เลย มาไลฟ์มาถ่ายมารีวิวให้ดูครับ มาถ่ายวิดีโอให้ความดูให้ เอฟ ซี ดูครับ นี่ครับรถโอ้ย เดอะแก๊งของเราก็เดินนำหน้าครับเดอะแก๊งเดินนำหน้าแล้วครับเดอะแก๊งของเราครับ เออ ช้างกินช้างจะกินอ้อยเขาครับเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับเขามาถ่าย นั่งอยู่บนคอช้างครับคอแม่เจี๊ยบครับนี่นะครับ ข้างในนี่คือพายโอเล่ครับพายลูกอมลูกอมโอเล่ ไม่รู้ว่าหวานหรือเปรี้ยวครับ ตอนบ่ายๆบรรยากาศบ่ายๆครับ เดี๋ยวเราสลับกล้อง อุ้ยเนาะ เรามาสลับกล้องให้ เอฟ ซี ได้ดูครับข้างหลังก็มีครับข้างหลัง ข้างหลังครับข้างหลังก็มีครับ ทางข้างหลังก็มีครับ มีหลายเชือกเลยครับ ช้างรวมตัวกันประมาณห้าสิบหกสิบเชือกครับ ยี่ ใช่ป่ะใช่เจ็ดสิบป่ะครับ เดี๋ยวต้องรอไปทีหลังครับ เนี่ยครับ ที่เห็นคือเขียวก็คือพาพายอะไรพายแสนคูณครับแล้วพังโมเมครับเดินนำหน้า ตอนนี้ก็คือ พาย ลูกอมโมเล่ครับ อะไรถึงใจอุ้ยไม่ใช่เหรอครับ อะไรครับ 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 ผมไม่รู้เรื่องครับ มีแซ่ผมอีกมีคนแซวผมครับ การระเบิดสายฟัน โอ้ย มาถึงวัดแจ้งแล้วครับตอนนี้ มาถึงวัดแจ้งแล้วนะครับ โอ้ย มาแล้ว เอา เอาหมดแรงครับ คุณโหลนครับคุณโหลน หมดแรงนะครับคุณโหลน ตอนนี้ มาเลยเลยโอ้ย มาแล้วครับ โอ้อุ้มบุญครับเมื่อกี้พังอุ้มบุญนี่ก็พัง นบเก้า พังเลือบชาเลือบ ขออภัย เอฟ ซี ที่ไม่ได้กดละ กด ถ่ายวิดีโอให้ดูครับเดี๋ยวไปเดินเดินอ้อมโบสถ์สามรอบเดี๋ยวก็ ลงนะครับ แล้วก็ โอ้โห เจไพก็ร้อนครับเจไพร้อนครับเจไพ เจไพร้อนมาก อากาศตอนบ่ายครับบรรยากาศตอนบ่ายก็เป็นอย่างนี้ครับ ร้อนอากาศร้อนครับวันนี้ ตอนเช้าก็จะเย็นนิดหน่อยครับ เฮ้ย เออคนเสือพังโมเมครับคนเสือพังโมเมครับ โอ้โหทำอะไรครับคนเสือ โอ้คนเขียว นี่ก็เดอะแก๊งของพวกเราครับ เอท่านเดอะแก๊ง โอ้ยร้อนช้างเล่นนะฟองน้ำใส่ตัวเองครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โห มันเหมือนเดี๋ยวเดินอ้อมโบสถ์ ปกติเดินสไลเดอร์อ้อมโบสถ์เลยไม่ใช่หรอครับอันนี้จะเดินอ้อมโบสถ์ อย่างเดียวครับ อืม วัดโพทองก็มาวัดโพทองที่ไหน อ๋อ บ้าน โพ นี่ครับมีคนมารอคอยหลายท่านครับ โอ้ โอ้ย นี่ครับ อ๋อ วันนี้มีหลายช่องมากครับวันนี้ บรรยากาศก็นี่พันน้ำเสกครับพันน้ำเสกกับผู้ใหญ่หมอครับ ผู้ใหญ่หมอชุดแดงๆขี่ช้างอยู่ครับ โอ้โห นี่พันหนุ่มสลิงก็มาครับ พายเอ็มร้อยก็มาครับ และพายแป๊บซี่ก็มาครับพายพี่พี่ขันนะครับโอ้ย อี อืม ต้องขออภัยนะครับ อันนี้คือเดอะแก๊ง พายเลิฟพายอะไรอ่ะ พายนบเก้าอ่ะโอ้พายเลิศลัก อืม หัวตาชัย นี่คนบ้านจินดาครับ น้องช้างงาครับ น้องช้างงา อืม อ๋อนี่ครับ เดินอ้อมโบสถ์สามรอบนะครับ แล้วก็เป็นนั้น นำพระมา บวชอยู่ที่โบสถ์นะครับ นำพระลงครับ นำนาคนาคครับพูดผิดเลยนาคลง บวชนะครับ อืม โอ้โห เคยไปเก็บ กัลพึกน้ำเน เคยไปเก็บหมากกัลพึกน้ำเนครับ เฮ้ เนี่ยครับ โอ้โหไผ่ดาวก็ไปแล้วครับไผ่ดาว มันชูพากันทำอะไรครับมันชูไผ่ทองครับพาทำอะไรอ๋อ โอ้โหเด็กแก๊งเราก็ ใส่ชุดเต็มที่ครับ เต็มเหนียวครับ ชุดเขาเต็มเหนียวเลย
แม่สั่งมีเสียงก็ติดมาหัน
แล้วเราก็จะเดินอ้อมโบสถ์สามรอบนะครับ โอ้ย ใจเย็นเจี๊ยบใจเย็นเย็น ก็ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปครับเพิ่งคลิปแรกครับวันนี้ โอ้ย โอ้คนมาเยอะมากเลยครับ ตอนนี้คนมาเยอะมากครับ โอ้ย ไอ้ต้อยโอเล่ครับ แล้วก็เล่มีอะไรของที่เก็บจูน จูน เฮ้ยเก็บ จูน ดูนะ โอ้ย นี่ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ย เดินอ้อมโบสถ์สามรอบนะครับเดี๋ยวก็ถึงนะครับ โอ้ย โอ้ย กันแล้ว โอ้ ได้มากัลพึกเป็นถุงแล้วครับตอนนี้ พากันยังมากัลพึกเป็นถุงแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ โหแย่งกันเก็บได้เยอะมาก แต่คนละส่งหิ้วเลยครับ เหรียญโปรยทาน ของเราครับ อืมโอ้ย เดินอ้อมโบสถ์สามแล้วก็เป็นสิบเทียบ เดี๋ยวฮะ ช้างเชือกนี้งานใหญ่นะครับนี่ โอ้ช้างมันเจนดาครับงานใหญ่มากเลย งานใหญ่มากเลยครับ
ชาติชาติใช่ละ
เอฟซีมาดูครับ
เออสวยมากยี่สวยมาก
ตกลงว่าสวยเลยเขมรครับ เขมรใช่ไหมครับ สวยหรือเขมรครับ เซลเซลไงล่ะครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ ฮะ ฮะ โอ้ยใส่ผ้านขาดอีกแล้ว ฮะ ไปอันนี้เหรอไปหาใส่สร้างตัวถอย ถอย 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 อะไรเป็นยังคือบ่ขึ้นขึ้นใหญ่นะครับ ใส่ผ้าขาดบ่ ตูด กระโปรงบิ้วเหรอตูด กระโปรงบิ้วเหรอกระโปรง
ไม้นะไม้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้คนกันสั่นคนหรอก ช่วยกันสั่นโทรศัพท์แต่คนนะสั่น สั่นดิ๊กดิ๊กดูดูดูหน้าดูหน้าอยู่ไหน
อืม มันดูก่อน โอ้ย รอบสุดท้ายแล้วครับเป็นรอบสุดท้ายรอบที่สามนะครับเดี๋ยว เดินขบวนรอบนี้ก็จะเอา แขกไปลงนะครับ เป็นรอบสุดท้าย แฟนสวยครับ คิลาจุมดุเฮ้ยโมเมนต์นะครับนี่มันไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ย เจี๊ยบใจเขาก็ได้เราใจเย็นคนใจเย็นคนเรียบร้อย พุทธะ เออ โอ้ย รอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่าเดอะแก๊งของเราครับเดอะแก๊งของเรา ไปยืนรอแล้วครับเดอะแก๊งไม่ได้เดินวนนะครับเวน อืม อาจพูดผิดพูดพูดผิดพูดถูกประการใดต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวไปดูเดอะแก๊งครับ เดี๋ยวอาจพูดผิดพูดถูกประการใดต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับและต้องขอ สวัสดีครับ เป็น